หลักในการทำงานเป็นทีม หนึ่ง การการกำหนดภารกิจหรือ งานที่จะทำ หมายถึงการกำหนดภารกิจหรืองานที่จะทำ วัตถุประสงค์ของงานและหน้าที่ความรับผิดชอบของสมาชิก สอง สร้างความเข้าใจกับสมาชิก โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกมี ส่วนในการเสนอและข้อคิดเห็น และตัดการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ เช่น วัตถุประสงค์ในการทำงาน มาตรฐานในการทำงาน เป็นต้น ผลจากการสร้างความเข้าใจกับสมาชิกโดยไม่มีส่วนร่วมนี้ จะทำให้สมาชิกเกิด ความผูกพันกับทีมงานเป็นอย่างมาก สาม ระดมความคิด เมื่อทีมงานเข้าใจวัตถุประสงค์ในการทำงาน และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กับงานที่ทำแล้ว ต้องมีการระดมความคิดของสมาชิกในทีมเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติงานต่างๆ ทักษะการทำงานที่จะทำ ที่จำเป็น ข้อมูลข่าวสารที่ต้องการ อัตราการเสี่ยงกับผลประโยชน์ที่จะได้รับจากทรัพยากรในการทำงาน ที่มีอยู่ และข้อ จำกัดต่างๆในการทำงาน สำหรับวิธีการระดมความคิด ให้ได้ผล นั้น ควรใช้เทคนิคการระดม สมอง สี่ คัดเลือกความคิด เป็นการพิจารณาความคิดต่างๆ ที่ได้จากการระดมสมองโดยเฉพาะวิธีการปฏิบัติงานขั้นตอนต่างๆในการทำงาน ซึ่งผู้บริหารและทีมงานเห็นว่าดีที่สุด เพื่อนำไปกำหนดแผนการปฏิบัติงาน ห้า กำหนดแผนปฏิบัติงาน หมายถึง การวางแผนการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ และเพื่อให้สมาชิกของทีมทุกคนรับทราบแผนงานตรงกันว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรที่ไหนและเมื่อไหร่ ผู้บริหารต้องแน่ใจว่าสมาชิกของทีมงานเข้าใจ ตรงกันว่า ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรในการปฏิบัติงานของ ตามแผน